มาอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ในละครเรื่องเพื่อนแพงคุณเขาบอกว่าปุ๊กลุกเนี่ยแย่งซีนยุ้ยจิรนันท์มากๆเลยนะ
ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่ดิฉันจะดูคุณเวีย
<laughs> พอแล้ว
แต่อันนี้เป็นประเด็นที่เขาจับตามองกันจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
จัดงานเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อมอบรางวัลให้คนบันเทิงที่ตั้งใจสร้างผลงานที่มีคุณภาพค่ะกับรางวัล Kazz Award 2015 ซึ่งในปีนี้นะคะมีคนบันเทิงชื่อดังหลายคนค่ะทั้งอเล็กธีรเดชสนยุคมินพีชยาแต้วณฐพรพีทพัชระดาวพิมพ์ทองตบเท้าเข้ารับขออภัยค่ะตบเท้าเข้ารับรางวัลกันอย่างคึกคักรวมถึงนักแสดงสาวหน้าคมอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะก็ได้ร่วมเดินพรมแดงพร้อมรับรางวัลขวัญใจจากนิตยสารแคสไปครองค่ะซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้กล่าวขอบคุณแฟนๆที่ทำให้ได้รับรางวัลนะคะเธอก็ขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นดราม่าจากละครเรื่องเพื่อนแพงที่คนวิจารณ์ว่าชอบแย่งซีนนางเอกของเรื่องอย่างยุ้ยจิรนันท์ค่ะ
อย่าคิดแม้แต่จะแย่งพี่รอไปจากข้า เอ็งอย่ามาเสนอหน้า เอาอะไรมาแย่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะทำเต็มที่ในทุกๆฉากทุกๆฉากหนูทำการบ้านกลับมาเที่ยงคืนก็ต้องทำการบ้านถึงตีสองก่อนที่จะไปถ่ายจริงคือเรารู้สึกว่าเราต้องเต็มที่อ่ะเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีความสามารถอย่างพี่เวียพี่ยุ้ยรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยพอดีคำด้วยเราต้องทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้เราต้องไม่เสียใจเวลาที่ละครออนมาเราต้องทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เรามากันนอกจากเราไม่ได้มาแค่2เรามา3ค่ะมีพี่เวียพี่ยุ้ยและหนูน้องใหม่สุดหนูเป็นน้องปุ๊กลุกค่ะก็อย่าเทียบกันเลยคือทุกคนก็เต็มที่แล้วก็เล่นในบทบาทของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดทุกคนเต็มที่มากหนูโชคดีที่หนูได้ร่วมงานกับพี่เวียพี่ยุ้ยค่ะจริงๆจะบอกว่าแต่ละคนแต่ละ part มันไม่เหมือนกันคือเรื่องราวของใครในบางช่วงแต่ละอย่างคืออย่าเพิ่งสรุปเพราะว่าจริงๆนี่มันเพิ่งแค่3ตอนเองค่ะมันมีอีก15ตอนทั้งหมด15ตอนต้องบอกว่า พี่ยุ้ยแซ่บมากพี่เวียแซ่บมากทุกคนจะได้ออกบทบาทคือมันมีหลายอย่างมากจริงๆอย่าเพิ่งตัดสินค่ะ
มีการ train การสอนอะไรก่อนเข้าฉากบ้าง
คือเราเคยถามแต่ว่าพี่ยุ้ยเขาก็แบบเฮ้ยน้องปุ๊กน้องโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่เขาก็จะคอยกอดคอยเป็นกำลังใจให้เวลาต้องเข้าฉากอารมณ์กันเพราะว่าในเรื่องคือเราเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวที่รักกันมากแต่เราแค่ไม่ได้แสดงออกแค่นั้นเองค่ะซีเรียสไหมไม่ซีเรียสหรอกค่ะหนูรู้สึกว่าเอ้ยหนูทำเต็มที่จริงๆแล้วหนูก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนรวมถึงทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเต็มที่หนูรู้สึกว่าทุกอย่างคือถ้าเกิดประชาชนดู ตอนสุดท้ายคนที่ได้รับรางวัลคือคนที่ได้รางวัลไปคือคนดูอ่ะที่เราเต็มที่กับทุกๆฉากจริงๆอะค่ะ หวานใจหนูหรือหวานใจพี่ ของเฮียหนูไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าเฮียมีหวานใจหรือเปล่า ต้องไปถามเฮียอันนี้ไม่เกี่ยวกับหนูแล้วนะ ค่ะส่วนของหนูไม่มีค่ะ จริงๆก็อยากมีคนจะห่วงบ้างอะไรบ้างโทรไปอุ้ยตัวเองเขาต้องเข้าฉาก love scene นะไม่มีมานานแล้วค่ะเล่นด้วยความอิสระมานานมากแล้ว จริงๆก็เปิดนะคะอีแพงโสดนะคะทุกคน
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราจะมีแฟนเราก็จะขอมีแฟนเป็นหนุ่มนอกวงการตอนนี้ได้หามา
ก็ยังรู้สึกว่าสเปคก็ขอเป็นหนุ่มนอกวงการอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่า ก็เวลาเราอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะแล้วถ้ารอมานานขนาดนี้ถ้ามันไม่ดีเราจะไม่ รีบนะเรารอมาขนาดนี้เราต้องได้คนดีๆค่ะคือถ้าเกิดว่าใครสามารถอยู่ด้วยกับเราได้ในเวลาที่เราทำงานยุ่งมากๆอะไรเงี้ยเราก็โอเคแต่ถ้าแบบบางคนคือต้องการความสม่ำเสมอสำหรับหนูคือหนูรู้ว่าหนูต้องโฟกัสอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ตอบแบบดาราโฟกัสเรื่องงานนะพี่แต่เรารู้จริงๆว่าช่วงเวลานี้เรา7 วันเราอยู่กับละครเราก็ต้องโอเคเต็มที่กับละครอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คงไม่แปลกอะไรหรอกนะคะเพราะว่ารับงานแน่น7วันขนาดนี้ค่ะจะมีแฟนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะแต่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกมาค่ะว่ายังไม่เปิดโอกาสนะคะแต่ว่าถ้าหากอยากจะจีบเนี่ยก็ต้องกล้าๆหน่อยนะคะหนุ่มๆค่ะ ต้องกล้าๆหน่อย
เป็น ถูกต้องจะบอกว่าละครดีเป็นละครพีเรียดที่ดีมากแล้วก็น้องก็แสดงสมบทบาทไม่มีใครแย่งซีนหรอกทุกคนเก่งหมด
ใช่ก็คนละ character ด้วยนะคะก็ต้องแยกแยะแล้วก็ต้องดูกันไปนะคะ
ใช่ ค่ะ